โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลุยโรงหมออีกแล้วครับท่านแหมวันนี้นะครับมาเรื่องการบริจาคเลือด และวันนี้ก็นัดคุณจิ๊กไว้แล้วครับที่นี่ครับแหมนัดที่ไหนไม่นัดนัดตรงนี้ร้อนเหลือเกินครับเหงื่อแตกเรียบร้อนมากเลย
ติ๊กติ๊ก
อ้าว
โทษทีโทษทีมาช้าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดี
นั่นน่ะสิ โอ้โหแล้วมานัดอะไรตรงนี้ร้อนจะตาย
รอนานไหม ถ้าที่ร่มๆมีทำไมไม่อยู่อ่ะ
มานัดอะไรตรงนี้เราเห็นมันบอกมีน้ำพุตรงน้ำพุนี่มันนั่งรออยู่สามชั่วโมงแล้วตรงเนี้ย
โทษทีโทษทีมาช้ามาช้าเมื่อกี้รถทับมอเตอร์ไซค์โอ้โหเละเลยมอเตอร์ไซค์
โอ้ รถ เอาเหรอแล้วคนอ่ะ
เออ เอ้าคนก็ไม่เป็นไรไงก็รถทับมอเตอร์ไซค์ไง
โอ้ไป
ก็มาก็เลยช้า
ไปตรวจเลือดกันไป
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถุงอะไรถุงอะไร
เลือด
เลือดอะไร
อันนี้เลือดเลือดหมูอันนี้เลือดเป็ดโอ้โหนี่จะบริจาคทั้งสองโลทำไม
เฮ้ยเดี๋ยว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  โง่เองหรืออะไรเนี่ยโง่โง่เองหรือเปล่า
ทำไม อ้าว
เลือดที่เขาบริจาคเนี่ยเขาใช้เลือดคนไปบริจาคสำหรับคนอื่นเขาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าผ่าตัดใหญ่เลยต้องการเลือดด่วนอย่างนี้
เลือด
เขาถึงต้องการเลือดคนไปบริจาคเลือดเป็ดเลือดไก่ก็เขาไปซื้อได้ที่ตลาดก็ได้โอ้ยบ้าเฮ้ยไปบริจาคงี้ได้ไง
ไม่ได้ ไม่ได้
เออ เฮ้ยไปไปบริจาคเลือดนะกรุ๊ปอะไรเราอะ
อ้าวไม่รู้ กรุ๊ปเหรอ
กรุ๊ปอะไร
มีกรุ๊ปไม่มี ไม่มีกรุ๊ปไม่มีพวก
อ้าว
เราเป็นตัวของเราเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงอย่างนั้น
ทำไม อ้าวไม่ใช่ไหม
หมายถึงว่าเลือดเนี่ยมันมีกรุ๊ปเข้าใจไหม
เออ
เคยได้ยินไหม A B C D E F
ไหนไหนรู้แล้วเลือดกรุ๊ปไหน
ไม่รู้เหมือนกันไง
นั่นไงนั่นไง นั่นไงสอนทุกเรื่องไปเลยเรื่องกรุ๊ปเลือดไม่รู้ จิ้มเข้าตาเลย นั่นไป
เอาละครับท่านผู้ชม รายการตะลุยโรงหมอของเราวันนี้ จะมาพูดคุยกับคุณหมอถึงเรื่องกรุ๊ปเลือดต่างๆของคนเรา ซึ่งฟังดูอาจเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆ แต่ความจริงแล้ว การรู้กรุ๊ปเลือดนั้นสำคัญกับชีวิตมากครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังจากคุณหมอกันเลยครับ
คุณหมอครับ
หมอครับ
เชิญครับเชิญครับ
นายแพทย์หฤษฎ์สุวรรณรัศมี ผู้เชี่ยวชาญโรคเลือดและโรคมะเร็ง
โอ้โหคุณหมอฮาริสแห่งจำเลยรักนะครับนั้นโสระยา
ครับ ครับ ไม่ไม่ ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ แต่คุณหมอชื่อโสระยาไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะคุณหมอฮาริสเห็นหล่อๆไง
ไม่ใช่ครับ
ครับ
เออเราก็นึกว่าใช่อะเลือดนะฮะเถียงกันอยู่ว่าเลือดมันมีกรุ๊ปใช่ไหมผมเคยได้ยินว่าเลือดมันมีกรุ๊ปตกลงเลือดมีกี่กรุ๊ปครับคุณหมอฮะ
ครับ ก็หลักๆแล้วนะครับสี่กรุ๊ปนะครับ
ฮะ
ก็เรียกกรุ๊ป A
ฮะ
กรุ๊ป B
ครับ
ครับ
กรุ๊ป เอ บี แล้วก็ครับและกรุ๊ป
เอบี
O จริงๆแล้วอันนี้คือกรุ๊ปหลักๆที่เป็นกรุ๊ปใหญ่ๆสำคัญที่เราแบ่งกัน
ครับครับ
แต่ตอนนี้ยังมีพวกกรุ๊ปย่อยกรุ๊ปเล็กอีกนะครับหลายๆอย่างยังมีอีกได้ประมาณสี่กรุ๊ป
อ๋อยังมีอีก คุณหมอผมถามนิดนึงฮะคนไทยคนส่วนมากเนี่ยจะมีเลือดกรุ๊ปอะไรซะส่วนมากครับ
ตามสถิติแล้วกรุ๊ป O เนี่ยนะครับจะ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 
เยอะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
บ่อยกว่า
เอ๊ะคุณหมอฮะเลือดต่างกรุ๊ปกันนี่มันต่างชนิดกันไหมฮะแบบน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลเลือดนี่
เราก็
ก็ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆก็อาจจะคล้ายๆอย่างนั้นได้นะครับคือเม็ดเลือดของคนเรามันจะมีสารอยู่บนผิวเซลล์ที่เป็นตัว
ครับ
ฮะ
กำหนดว่าเราจะอยู่กรุ๊ปอะไร
ครับ
นะครับถ้าเป็นมันเป็นลักษณะของพวกแป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นชนิดหนึ่งที่เรียกว่า A นะครับถ้ามาอยู่บนผิวเซลล์ของเม็ดเลือดแดงเรา
ครับ
ครับ
ซึ่งถ่ายทอดจากพันธุกรรมเนี่ยเราก็เรียกว่าเราอยู่ในเลือดกรุ๊ป
ฮะ
A
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันมีอีกชนิดหนึ่งซึ่งลักษณะแตกต่างออกไปนะครับไอสารบนผิวเซลล์ที่หมอว่าเนี่ยนะครับก็
ฮะ
ครับ
เรียกเป็นกรุ๊ป B นะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าเม็ดเลือดของใครมีทั้งสองอันเลยทั้ง A และ B ก็จะกลายเป็น
ไอบี
A และ
ก็คือเป็นเอ
B ใช
บีอ่าไอโอ
่ คราวนี้
ฮะ
ไอ โอ นี่คือมันศูนย์มันไม่มี มันก็เกลี้ยงเกลี้ยงไม่มีไอสารที่จะบ่งบ่งกรุ๊ปเลือดนี้
เซลล์เม็ดเลือดของคนเราจะมีสารคาร์โบไฮเดรตเคลือบอยู่บนผิวนะครับ ซึ่งเจ้าสารตัวนี้เองที่เป็นตัวกำหนดว่าเลือดของเรานั้นถูกจัดอยู่ในกรุ๊ปไหน ถ้าสารคาร์โบไฮเดรตที่เคลือบอยู่เป็นชนิด A ก็แสดงว่าเลือดนั้นเป็นกรุ๊ป A ถ้าสารนั้นเป็นชนิด B ก็แสดงว่าเลือดนั้นเป็นกรุ๊ป B แต่ถ้ามีสารทั้งสองชนิดคือ A และ B ก็แสดงว่าเป็นกรุ๊ป เอ บี ส่วนกรุ๊ป O นั้นตัว O มาจากเลขศูนย์ซึ่งหมายความว่าไม่มีสารคาร์โบไฮเดรตชนิดใดเคลือบอยู่เลยครับ
อ๋
อ่าก็เลยเป็น
อ๋อ
O
อ
ครับครับ
นี่คือการจำแนกว่าเขาจำแนกกันยังไงไอตัวหุ้มเม็ดเลือดอยู่หุ้มแบบเป็น
การจำแนก ใช่ครับ อ่า
A หุ้มแบบเป็น B หุ้มแบบเป็นเอ
อ่าครับ
บี หรือไม่มีหุ้ม
ใช่ประมาณนั้นเหมือนเราเออเหมือนเราใส่เสื้ออย่างเงี้ยเราเป็นใครเป็นกรุ๊ปไหนอ่าอย่างเงี้ยอยู่บริษัทนี้บริษัท
อ่า อ่า ที่
A บริษัท
ฮะ
B อย่างเงี้ย
อ๋อครับครับ
ทีนี้ทีนี้แบบเวลาเขาประกาศนะฮะคุณหมอให้มีเลือดกรุ๊ป
ครับ
A ให้มาบริจาคด้วยเพราะตอนนี้คนต้องการเลือดกรุ๊ป A อะไรอย่างนี้เพราะอะไรฮะ
ครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับสมมติว่าเราเป็นเลือดกรุ๊ป A มันจะมีสารต่อต้านกรุ๊ปเลือดกรุ๊ปอื่นๆเราก็เหมือนมนุษย์ต่างดาวเข้ามา
อ๋อคือจะ
อ่าก็ต้องถูกทำลาย
มัน
ต่อต้าน
ล้างต้องต่อต้าน
คนละพวกกัน
ต่อต้านอ๋อครับ
มันคนละพวกกันนะ
อ๋อ
อ่า
ทีนี้ทีนี้เราจะรู้ได้ไงครับว่ากรุ๊ปไหนมันเข้ากับกรุ๊ปไหนได้ไม่ได้
กรุ๊ป A ใช่ไหมครับ
ครับ
ฮะ
เราจะมีสารต่อต้านกรุ๊ป B ถ้าเรารับกรุ๊ป B ไม่ได้
ครับ
อ๋อ
ถ้าเราเป็นกรุ๊ป B เราก็จะมีสารต่อต้านกรุ๊ป A อยู่ในร่างกายถ้าเราเป็นกรุ๊ปเอ
กรุ๊ป A อืม
บี เราจะไม่มีสารต่อต้านทั้งกรุ๊ป A และ B
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นกรุ๊ป เอ บี เนี่ยเราจะรับอะไรก็ได้แต่ให้ใครเขาแทบจะไม่ได้เลย
ให้ใครยากรับได้
อ่า รับได้ถ้าเป็นกรุ๊ป O เนี่ยนะครับมันจะมีสารต่อต้านทั้ง
ครับ
A และ B
อุ้ย
เนาะ
ครับ
ไอโอเนี่ยเหรอฮะ
อะไร
ใช่ครับเพราะว่า
มีสารต่อต้าน เอ บี เลย
ใช่เพราะตัว O เนี่ยนะครับเลือดของเราเองมันมันไม่มีอะไรหุ้มเพราะฉะนั้นมันก็มีสามารถมีสารต่อต้านได้ทั้ง
มันไม่มีอะไรหุ้ม อืม
A และ B
การรับเลือดนั้นร่างกายจะสามารถรับได้แค่เลือดที่มีสารคาร์โบไฮเดรตชนิดเดียวกันเคลือบอยู่ครับ ซึ่งก็สามารถสรุปได้ดังนี้ กรุ๊ป A สามารถรับเลือดจากกรุ๊ป A และกรุ๊ป O ได้ และให้เลือดได้กับกรุ๊ป A และ เอ บี ครับ กรุ๊ป B รับเลือดจากกรุ๊ป B และกรุ๊ป O ได้ และสามารถให้เลือดได้กับกรุ๊ป B และ เอ บี กรุ๊ป เอ บี เนื่องจากมีสารเคลือบผิวทั้งชนิด A และ B จึงสามารถรับได้ทั้งกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป เอ บี และกรุ๊ป O แต่ไม่สามารถให้ใครได้เลยนอกจากกรุ๊ป เอ บี ด้วยกันเท่านั้น ส่วนกรุ๊ป O นั้นเนื่องจากไม่มีสารเคลือบผิวชนิดใดเลย จึงไม่ถูกเลือดกรุ๊ปอื่นต่อต้านทำให้ให้เลือดได้หมดทุกกรุ๊ป แต่ไม่สามารถรับเลือดกรุ๊ปอื่นได้เลย ยกเว้นกรุ๊ป O ด้วยกันครับ
เออ
อันนี้เป็นแค่หลักการคร่าวๆเท่านั้นอ่าครับ
คร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆเอาเป็นว่าคร่าวๆ
ครับ
นะฮะคุณหมอเสนี้สมมติว่าแฟนรถชน้มาเฮ้ยเอาเลือดผม
โอ ครับ
แฟนเลือดกรุ๊ปเอผมกรุ๊ปอะไรไม่รู้เผอิญแล้วให้เลย
ครับ อ่า
เป็นไงฮะคุณหมอฮะ
ร่างกายของเราก็จะเกิดปฏิกิริยาต่อต้านเลือดเนี่ยทำลายเม็ดเลือดที่เข้าไปพอทำลายเม็ดเลือดที่เข้าไปเม็ดเลือดที่เข้าไปจะแตกก็จะตกตะกอนในไตครับ
โอ้
ก็จะทำให้มีอาการไข้ขึ้นสูง
ครับ
นะปวดตามบริเวณที่ให้เลือดปวดบริเวณหลังนะครับปัสสาวะเป็นสีโคคาโคล่าเพราะเลือดที่แตกทำลายออกไปเนี่ยก็จะถูกกรองมาทางไตทำให้มีไตวาย
โอ้โห ฮะ โอ้โห ครับโอ้
โอ้โห
นะครับ
โห
เกิดปัญหารุนแรงถึงชีวิตได้เลยครับ
จริงๆหลักการตามโรงพยาบาลเขาก็ต้องเช็คเลือดของคนที่จะให้ก่อนถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับผม
เช็คเลือดของคนที่เกิดอุบัติเหตุก่อนด้วยว่าเป็นเลือดกรุ๊ปอะไร
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะด่วนขนาดไหนก็ตาม
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าสำคัญด้วยใช่ไหม
ถูกไหมฮะ
สำคัญครับ
อันนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนการปฏิบัติเลยทางการแพทย์
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
อ๋อ
ทีนี้คุณหมอบอกว่ามีกรุ๊ปย่อย
เนื่องจากว่าไอตัวบ่งกรุ๊ปเลือดที่มันอยู่บนผิวของเม็ดเลือดแดงเราเนี่ยนะครับมันไม่ใช่มีแค่ไอตัว
ฮะ ฮะ
เอ บี เท่านั้นนะครับมันยังมีสารตัวอื่นๆอีก
ฮะฮะ ฮะ
ก็เราใช้ตัวนี้เป็นตัวแบ่งกรุ๊ปย่อยเพื่อให้เลือดที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับมันมันใกล้เคียงกันได้มากที่สุด
ฮะ อืม
ครับ
คุณหมอผมได้ยินที่ว่ามี A positive A negative O negative B อะไรเนี่ยมันมันมันคืออะไรฮะนี่คือเรื่องของกรุ๊ปย่อยหรือเปล่าหรือว่า
ครับ ใช่ครับมันเป็นเรื่องของกรุ๊ปย่อยนะครับไม่ได้หมายความว่า positive แล้วคุณจะเป็นเอดอะไรไม่ใช่นะครับ
เออบางทีตกใจเหมือนกันนะคุณหมอนะ
ครับ ครับคือไอ้การที่เราบอกบวกหรือลบเนี่ยนะครับมันเป็นตัวกรุ๊ปย่อยซึ่งเป็นมีความสำคัญรองลงมาจากไอ้ตัวกรุ๊ป
ฮะ
เอ บี
ถ้าเกิดสมมติคนที่เลือดบวกแล้วเป็นเอดนี่ก็ต้องเรียกอะไรฮะคุณหมอฮะ
ก็ต้องเรียกว่า เอช ไอ วี positive
อ๋อ
ชัดไปเลย
อา
เขาบ่ง่บอกชัดเลยอย่างนั้นว่าโอ๊ยเลือดคุณเป็น
บอกชัดไปเลย
เอช ไอวี positive
เอวี
อ่าครับ
ไม่ใช่บอกว่าเลือดคุณเป็น A positive ไม่ใช่อ๋อครับครับ
ไม่ใช่ครับอ่า
ครับ
A positive หมายถึงเป็นกรุ๊ป A และมี อาร์ เอช
positive ขึ้นไปอ๋อ
positive อ่าก็เป็นกรุ๊ป อาร์ เอช positive
อ่าและ O O negative นี่คือคือไงฮะคุณหมอฮะ
อ่า ครับ อ่าจะถือว่าเป็นกรุ๊ปเลือดที่ให้ใครได้ทุกคนเลย
ฮะ
เป็น universal เลยเพราะว่าเขาไม่มีทั้งตัวบ่งชี้
อ๋อ
A B และตัว อาร์ เอช เพราะฉะนั้นเลือดที่เข้าไปในคนเนี่ยไม่ว่าให้กรุ๊ปไหนก็ตามเนี่ยเลือดเขาจะไม่ถูกทำลายเลย
พี่มีแต่ให้
พี่มีแต่ให้เท่านั้น
คนนี้พี่มีแต่ให้ถ้าตรวจแล้วแบบคุณเป็น
ใช่ครับ
O O negative นี่เตรียมบริจาคเลือดสำรองไว้ได้เลยเพราะว่าคนคุณจะเป็นคนที่มีบุญมากเพราะใครรับของคุณได้แน่ๆ
ใช่ครับ ใช่
อ๋
ครับ
โอ้โหคนนี้ฮะต้องหาเลยนะฮะ
อนี่เออ
คืออย่างบางคนเนี่ยเราไม่รู้เลยว่า
ไอ
ต้องหาเลย
จะให้เลือดกรุ๊ปอะไรนะฮะเราก็มี
ครับ
O negative เนี่ยให้ได้หมดหายาก
แล้วรับคนอื่นได้ไหมฮะ
หายากด้วย
O negative นี่
รับไม่ได้สิครับ
อุ้ย
ต้องเป็นพวกเดียวกัน
อ๋อเหรอฮะ
แล้วหายากด้วยฮะ
หายากด้วยครับ
เอ๊ะถ้าเกิดอย่างนี้นะฮะผมแบบว่าขอเลือดตัวเองบริจาคเก็บไว้เลยได้ไหมคุณหมอฮะ
ได้ครับได้ครับผมคือว่าอย่างบางคนเรารู้ว่าเราต้องทำการผ่าตัดใหญ่ภายในเดือนหนึ่ง
ครับ
ครับ
ข้างหน้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างคุณติ๊กจะตัดขาอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เราก็
ฮะ ฮะฮะ นี่คุณหมอสมมุตินะไม่ใช่ผม
ครับ เราก็เตรียมเก็บเลือดของเราไว้ก่อนเพราะเลือดเราเนี่ยถ้าเก็บไว้ในในเก็บไว้ในถุงแช่เย็นไว้เนี่ยนะครับ
ครับครับ
มันจะอยู่ได้ประมาณสี่สิบสองวัน
อุ้ย
ครับ
เอาได้แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองเหรอฮะ
ครับเพราะอยู่นอกร่างกายเนี่ยครับถ้าอยู่ในร่างกายอยู่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบวัน
เหรอฮะ อ๋
อ๋อเหรอฮะ
ครับแต่ถ้าเอามาเก็บไว้ข้างนอกเนี่ยได้ประมาณสี่สิบสองวันก็คือเราก็บริจาคเลือด
อ เพราะเลยจากนี้ไปแล้วไอ้เลือดนี่ใช้ไม่ได้แล้ว
มันใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ครับต้องทิ้งไปเลยเพราะเหมือนกับไอ้
ทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยนะฮะ
มันหมดอายุตัวเม็ดเลือดมันทำงานไม่ได้แล้ว
อ๋อ ไม่น่าคนที่เขาไปเขาที่สภากาชาดหรือว่าตามโรงพยาบาลต่างๆที่เขา
ครับ
รับบริจาคเลือดเนี่ยเขาก็ไปแล้วใช้ได้สี่สิบสองวัน
ครับแล้วถ้าไม่มีใครใช้เลือดถุงนั้นก็ต้องทิ้งไปเพราะ
อ๋อ ก็ต้องทิ้งไม่น่าก็ต้องขอบริจาคเลือดอยู่เรื่อยๆนะฮะ
ต้องขอไปอยู่เรื่อยๆเพื่อให้
อ๋อ
อ๋อ
มีอยู่เพียงพออยู่เสมอ
ถ้าเราไปบริจาคเลือดมากๆแล้วเลือดเราจะหมดไหม
ก
เออหมดร่างกายแม่
็ ไม่หมดครับเพราะว่าไขกระดูกของเราสามารถสร้างเม็ดเลือดทดแทนได้เสมอนะครับแค่ประมาณสามอาทิตย์ถ้าเราบริจาคหนึ่งถุงใช่ไหมครับประมาณสามอาทิตย์ร่างกายก็จะสร้างเลือดกลับ
ฮะฮะ
เขา
มาได้เท่ากับที่เราเสียไปแล้วนะ
มาแทน
ไหน
อ๋อครับ
ครับ
คุณหมอแล้วแล้วไอ้ไขกระดูกเรามันสร้างตลอดเวลาไหมฮะเลือด
ครับมันสร้างตลอดเวลานั่นแหละครับ
อ่ะแล้วมันไม่ล้นตัวเหรอฮะ
อ๋อไม่หรอกครับไม่ไม่มันก็จะวนเวียนอยู่แล้วฮะมันก็เพราะเม็ดเลือดพอมันถูกทำลายนะครับเม็ดเลือดใหม่ก็สร้างขึ้นมามีการทดแทนอย่างสมดุลอยู่เสมอ
หมายว่าแล้วอยู่วันนั้นมันก็ตายไปอยู่แล้วเพราะนั้นเราก็ไปบริจาคซะมันเพราะยังไงเม็ดเลือดตัวนี้มันก็ต้องตายไปอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เลือดของเรานั้นจะถูกสร้างขึ้นโดยไขกระดูกและจะมีอายุอยู่ในร่างกายเราเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบวันเท่านั้นจากนั้นก็จะถูกทำลายโดยม้ามซึ่งร่างกายของเราจะทำงานวนเวียนกันแบบนี้เสมอครับ แต่เลือดที่ถูกเจาะออกมาเก็บไว้นอกร่างกายจะเก็บไว้ได้แค่ประมาณสี่สิบสองวันเท่านั้นถ้าเกินจากนี้ก็ต้องทิ้งไปครับ
วันนี้เราคุยเรื่องที่ทุกคนผมคิดว่าค่อนข้างจะรู้แล้วแต่ว่ายังบางทีอาจจะยังไม่เข้าใจถ่องแท้นะฮะคุณหมอนะฮะ
ครับ
ครับ
ว่าเอ๊ะจริงๆเราควรจะรู้กรุ๊ปเลือดเราไหม
กรุ๊ปเลือดตัวเองไหมครับ
เออจริงๆเรารู้ไว้ก็เป็นเรื่องดีนะคุณหมอ
ครับครับ
ผมว่าเรื่องนี้สำคัญ
เอางี้เราเราเราควรจะทำไงดีอะ
เรื่องของกรุ๊ปเลือด เราควรจะไปตรวจดูสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมกรุ๊ปเลือดอะไรฮะคุณหมอเมื่อกี้ยังถกเถียงเขาอยู่
ครับ ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคครับขอบคุณครับคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
หมอครับ
ไปไปตรวจไปตรวจไปตรวจกัน
ไปไปตรวจกัน
หลังจากคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วพิธีกรทั้งสองของเราก็เข้ารับการตรวจกรุ๊ปเลือดกัน โดยเริ่มจากคุณซูโม่กิ๊กก่อนครับ
ไม่เจ็บเลยครับท่านผู้ชมครับผมแกล้งไปอย่างนั้นเองนะครับเดี๋ยวดูติ๊กกินสีครับความกลัวของเขาโอ้โหหยดตรงนี้เลยฮะโอ้
แล้วก็มาถึงตาของคุณติ๊กกลิ่นสีบ้างแม่ซึ่งคุณติ๊กของเรานั้นดูจะกลัวมากแต่พยายามเก็บอาการน่าดูเลยครับ
โอ้โห อะไรติ๊กกินสีติ๊กกินสี สะดุ้งทำไมอ่ะนี่
ใจมากกว่าดังเป๊ะ
เออใช่ไหมตกใจจริงๆไม่เจ็บนะท่านผู้ชมจริงๆแล้วไม่เจ็บ
นี่นะคะกดไปสักครู่เรียบร้อยแล้วค่ะ
พี่ต้องรอนานไหมฮะ
อ่าประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะเดี๋ยวคุณหมอแจ้งผลอีกทีนะคะ
อ๋อต้องฟังผลคุณหมอเท่านั้นอ๋อครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้อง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  อย่าอย่าอย่าเล่นเดี๋ยวผีผลัก
รอผลครึ่งชั่วโมงนะฮะ
ใช่ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ อะไร เจาะนิดเดียวไม่เห็นจะเจ็บเลยตรงไหนเลย
ไม่ตอนเมื่อกี้มัน
นี่เขาบอกรอผลครึ่งชั่วโมงนะ
อ๋อไม่เป็นไร
ไปดูหุ่นยนต์ไหม
หุ่นยนต์ที่ไหน
ในโรงพยาบาลนี้
เฮ้ย
นี่โรงพยาบาลนี้มีหุ่นยนต์ด้วยนะ
เขาผลิตหุ่นยนต์เหรอ
ไม่ใช่ประดิษฐ์เขาสั่งเข้ามาใหม่เป็นหุ่นยนต์จัดยา
หุ่นยนต์จัดยาได้เหรอ
จริงๆ ใช่เป็นใช้หุ่นยนต์
เฮ้ย
ยิง
ไปดูดิ
ไปดูไหม
ระหว่างรอผลพิธีกรจอมซนทั้งสองของเราก็อยู่ไม่สุขครับเกิดอยากดูหุ่นยนต์จัดยาที่เคยได้ข่าวมาว่ามีเพียงไม่กี่ที่ในโลกแหมงานนี้จึงต้องพาท่านผู้ชมไปดูพร้อมๆกันล่ะครับ
สวัสดีครับ
เภสัชกรกมลศักดิ์เรืองเจริญรุ่งรองผู้อำนวยการฝ่ายและผู้จัดการฝ่ายเภสัชกรรม
พี่เครื่องนี้ใช่ไหมครับที่
ฮะ
ที่ว่าเป็นเครื่องหุ่นยนต์จัดยาอะไร
ใช่ครับ
อธิบายการทำงานนิดนึงได้ไหมครับพี่ว่าว่ามันทำงานยังไง
ได้ครับอ่ะ
ครับ
หุ่นยนต์จะแบ่งเป็นสามส่วนใหญ่ๆนะครับ
ครับ ฮะ
ส่วนแรกเป็นส่วนที่เราป้อนยาเข้าไป
ฮะ
เพื่อที่จะให้หุ่นยนต์มันแพ็คให้
อ๋อ
นะฮะก็คือลักษณะของการแพ็คก็คือแบ่งเป็นใส่ถุงเราก็จะป้อน
ถุงถุงถุงหนึ่งใส่ยากี่เม็ดฮะ
ใส่ได้เม็ดหนึ่งหรือหนึ่งหนึ่งหน่วยฮะแพ็คใส่ถุงเสร็จแล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้จะมีแขนกลพอมันแพ็คใส่ถุงเรียบร้อยมันก็จะ
อ๋อ ฮะ อ๋อ ครับ
ปริ้นบาร์โค้ดคือพิมพ์บาร์โค้ดออกมาให้แล้วก็ตัวบาร์โค้ดตรงนั้นก็จะมันก็จะป้อนข้อมูลให้หุ่นยนต์รู้รู้ว่ามันต้องไปเก็บที่จุดไหนนะฮะ
อืม ฮะฮะ อ๋อแล้วก็เป็นแขนกลปุ๊บยื่นไปเก็บ
ใช่ครับเป็นแขนกลยื่นไปเก็บ
แล้วตรงนี้ฮะ
อันนี้คือส่วนที่สองคือส่วนที่เป็นเหมือนตู้ยานั่นเองฮะเหมือนเก็บยาไว้ฮะยาเลย
โอ้เนี่ยครับท่านผู้ชมมาดูนะฮะ นี่นะฮะเหมือนตู้ยาก็เป็นแผงๆเป็นถุงๆงี้จากนี้ไปไหนฮะพี่ฮะ
จากนี้เสร็จเรียบร้อยถ้ามีคำสั่งแพทย์มา
ฮะ
เช่นแพทย์บอกว่าให้เอายา กขอคอให้กับคนไข้
ครับ
ซึ่งหุ่นยนต์จะรู้ว่ายากขอคออยู่ที่ไหน
ครับ
จะ
อันนี้ก็เป็นแขนกลเหมือนฝั่งนู้นแต่ฝั่งนู้นส่งยาฝั่งนี้รับยาอ๋อครับ
ใช่ครับ ใช่ค่ะฝั่งนี้ก็จะจัดให้กับคนกับคนไข้แล้วค่ะ
อ
นะฮะเสร็จืแล้วก็พอจัดได้เรียบร้อยก็จะมีส่วนนี้ฮะก็คือส่วนที่จะมาผูกรวมกัน
ม อืม ฮะ
เป็นแพ็คหนึ่งแพ็คให้กับคนไข้นะฮะซึ่งหน้าตาเมื่อทำเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ
อืม ฮะ
นี่ครับ
ก็
อ๋อ
ทั้งหมด
ใช่ครับทั้งหมดฮะ
อ๋อ
อันนี้ในโลกนี่มีกี่ กี่โรงพยาบาลเนี่ยเขาใช้วิธีการแบบนี้
เอ่อทั้งหมดทั่วโลกมีอยู่เอ่อสามสิบโรงฮะ
ตอนนี้ อ๋อเหรอ
ตอนนี้ทั่วโลก
ใช่ฮะสามสิบโรงฮะ
เราเป็นหนึ่งในนั้นนะ
ก็เราเป็นหนึ่งในนั้นฮะ
โอ
โอ
ฮะ
้ยเราทันส้มัยไหม
ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องยา
ก็เรื่องความปลอดภัยในเรื่องของการใช้ยามันต้อง
เพราะแบบว่า สำคัญ
สำคัญมากฮะ
ครับ ครับ
เฮ้ยได้เวลาแล้วนี่
อ่าคุณพี่เดี๋ยวผมไป
ได้ครับ
ไปฟังผลเลือดนิดหนึ่งขอบคุณพี่กมลศักดิ์นะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ได้ครับขอบคุณครับ
นี่ครับ
ครับ ให้รู้เรื่องนี้ครับครับครับ ครับเดี๋ยวเราคุยกับคุณหมอกันต่อนะครับแหมเมื่อกี้ไปดูหุ่นยนต์มาแล้วเรียบร้อยคุณหมอครับผลออกมาเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ
ครับก็
ผมตกลงผมผมเลือดกรุ๊ปอะไรก่อนครับคุณหมอครับ
คุณกิ๊กนะครับ
ครับ
กรุ๊ป เอ บี positive นะครับ
โอ้ เอ บี positive ไอ้ที่ที่เอ
ครับ
บี ที่ที่ว่าไม่ต้องให้ใครให้ใครยาก
ครับ ครับ
ผมเป็นไงครับคุณหมอ
ติ๊กนะครับคุณติ๊กเป็น O positive
โอ้
โอ้ O positive แสดงว่าเป็นคนใจบุญ
ครับก็สมมุติว่าถ้าคุณกิ๊กถูกรถไฟทับนะครับ
ครับ ครับ
แหมคุณหมอพูดเต็มปาก
นะครับ
ผมโดนแล้วไปครับถ้า
หา
แล้วไง
หาหาเลือดหาเลือด
ถ้า
หาเรื่อง
ต้องการเลือด
ตรงกรุ๊ปไม่ได้จริงๆ
ครับ
คุณติ๊กเป็นเพื่อนกันรักกันมากให้เลือดตัวเองกับคุณกิ๊กได้นะครับ
ได้เลย
ได้เลยครับสามารถ
สามารถสามารถใช่ไหมฮะ
ผมสามารถได้เลยแต่ผมไม่ให้ก็ได้ใช่ไหมฮะ
สามารถสามารถ ได้ครับ
โอ้
ไม่ใช่ก็ถามก็ถามเนี่ยเพื่อ
อ๋อถามโอเค อยากรู้เอาผมให้ได้แต่ถ้าพูดว่าผม
อ่า
สมมติเขาต้องผ่าตัดบ้างเขาโอโอ
ครับ
positive ฮะ
ครับ คุณกิ๊กเป็น เอ บี positive เพราะฉะนั้นคุณกิ๊กจะให้เขาไม่ได้ไม่ได้
ได้ไหมฮะ ไม่ได้ไม่สามารถเลยนะ
ไม่ได้ไม่สามารถเลยไม่มีทาง
และคนที่จะให้ผมได้อะฮะ
คนที่จะให้คุณติ๊กได้เนี่ยนะครับก็ควรจะต้องเป็น O เหมือนกัน
โอเหมือนกัน
O
เท่านั้นเอง
positive ก็ได้ negative ก็ได้เพราะ negative ได้
ใช่ positive หรือ negative ก็ได้
โอเค
โอเควันนี้
ครับ
อ่า
รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเลือดตัวเองแล้วก็อยากให้คนทางบ้านนะถ้ามีโอกาสมาเช็คเลือดตัวเองเผื่อ
นะฮะ เช็คเลือดตัวเองว่าตัวเองเลือดกรุ๊ปไหนแล้วก็จดจำไว้จดไว้ด้วยแล้วติดตัวไว้ด้วยวิธีการไหนก็ได้นะฮะเพราะว่า
ครับ ครับ หรือบอกหรือบอกกับญาติพี่น้องเอาไว้ว่าสมมติว่าเรามีอุบัติเหตุมีเลือดต้องเป็นเลือดกรุ๊ปนี้นะ
อ่า ใช่วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยครับคุณหมอหฤทธิ์สุวรรณรัศมีนะครับขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณมากคัรับสวัสดีครับ
บ อ่าวันนี้รายการเราจบลงตรงนี้เลยนะฮะก็พบใหม่วันอาทิตย์หน้านะครับกับรายการของเราตุ้ยลุยโรงหมอครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกสาขาความเชี่ยวชาญของเราเพื่อดูแลคุณ